สวัสดีนะครับ อยู่กับพี่สันนะครับผม โอ้นกกระยางบินเต็มเลย เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาไถนากันนะครับ เดี๋ยวให้ตัดสินใจเอานะครับ คนที่กำลังจะซื้อผานห้ากับ ผานหก เดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะปรากฏกันนะครับว่าจะเอาเลือกเอาอะไรกันแน่นะครับ อันนี้คือผานห้านะครับของตาเพชร กับใบของตามาบินนะครับ ดูจากสภาพก้อนขี้ไถ <laughs> โอ้โห ถ้าอย่างนี้ปล่อยให้แห้งไม่ได้นะพรุ่งนี้ต้องมาแปรอีกนะ อันนี้คือผานห้านะครับ สะใจมากเข้าโอ้โห ข้างบนก็ ละเอียดยิบนะ ข้างบนคือว่าเป็นดิน อ่า เป็นดินออกร่วนๆทรายๆนะครับ แต่ว่าข้างล่างนี่ดิน นี่แหละมหาแห่งความเหนียวเลยครับ เหนียวสุดๆ เหนียวมาก โอ้ต้องตั้งเวทใหม่แล้วมั้งเนี่ย เมื่อกี้นี่ผมก็ขยับไปทางนี้แล้วคราวนี้มันอันนี้นะครับ ตรงนี้มันเบียดคันนา ก็เลยตั้งเอาแบบนี้นะครับ ไปเดี๋ยวไปไถกัน ไถเกียร์หนึ่งนะครับ เพราะว่าเกียร์สองไม่ไหว ข้างล่างก็ต้องเป็นโลสี่นะครับ ไปกันเลย ขับปล่อยมือได้สบายนะครับ ก็ ไม่ได้มีเป๋มีบิดแต่อย่างใดนะครับ เป็นยังไงครับดูก้อนที่ไถนะครับ สะใจมาก <laughs> เอ้ย มีฟรีมีฟรี ถ้าเป็นผานหก ผมว่าละเอียดกว่านี้นะครับแล้วก็เข้าเหมือนกันแหละเพราะว่าดินมันอ่อนนะครับ มาดูข้างล่างจะไถไหวหรือเปล่าอันนี้คือกระต่ายหนึ่งนะครับ อ่ากระต่ายหนึ่ง โอ้โหก้อนขี้ไถสะใจมาก อันนี้เดี๋ยวตากหน้าดินไว้สัก วันสองวันนะครับเดี๋ยวไปสันมาไถใหม่ อ๋อตรงนี้ไหวหรือเปล่าโอ้โห เรียบร้อย เปลี่ยนเกียร์นะครับ แล้วก็ยกผานขึ้นสักนิด ถ้าไม่อย่างนั้นไปไม่ไหวนะครับ เอ้ย เหนียวจัด <laughs> ขับยากหน่อยนะครับขับมือเดียว น้ำมันไม่ยอมแห้งเลยนะครับเพราะว่าเป็นดินเหนียวนะครับ ยกเว้นต้องไถนะครับแล้วก็ตากดินไว้ถ้าไม่อย่างนั้นก็ไม่ได้ทำข้าวโพดสักครั้งนะครับ มันก็ต้องไถนะครับเนี่ย ดูก้อนที่ไถนะครับ สะใจมากอยากเอาลงบาน ผ่านบุกเบิกเลยนะครับเอ้ย อ๋อต่อ ไหวหรือเปล่า โอ้ยพอไปได้นะครับ อยู่อีกแล้ว <laughs> เอ้ยอยู่อีกแล้ว อยู่ตลอด ที่สุดแห่งความเหนียวนะครับ อ่ะล็อกคันเร่ง ไม่ต้องเหยียบนะครับไม่อยากลงจากรถ <laughs> ผมก็ปล่อยมือแล้วนะเนี่ยผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ แต่ว่าตั้งผาน ใช้ได้นะพี่สัน แต่ว่าตั้งเข้าด้วยแล้วก็ ไม่เป๋ด้วยนะครับ โอเค อันนี้ใส่เกียร์กระต่ายหนึ่งได้นะครับ เมื่อกี้เนี่ยใส่โลสี อันนี้กระต่ายหนึ่งนะครับ โอ้ยสบาย สบายสบาย โอ้ยไม่ไหว <laughs> อืมดันดัน มันก็พอได้นะครับแต่เป็นแบบดิน ร่วนๆหน่อยนะครับแต่ว่าไถ แล้วต้องมาไถซ้ำเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าปล่อยแห้งแล้วงานเข้าแน่นอนนะครับอย่างอันนี้นะ ไถอย่างไถวันนี้แล้วพรุ่งนี้รอสักแดดสายแล้วก็มาไถซ้ำนะครับ เนี่ยอย่างอันนี้ปล่อยไว้หลายวันนะครับตรงนี้ โอ้ยโอ้ย ปล่อยไว้หลายวันก็ออกจะแข็งนะครับพอแต่ไถแปรมา สองครั้งนี่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็พอได้อยู่ มันก็แตกอยู่นะครับ เอช โอเคไปไปดูผลงาน นี่นะครับผลงานของผานห้า มันก็ได้นะแต่ว่าต้องไถซ้ำนะครับถ้าเกิดว่าเอาโรตารี่มาตีเลยมัน มันเหนียวนะครับเนี่ยไม่ได้ต้องต้องตากให้มันแห้งสักนิดนึงนะครับแล้วก็ไถอีกครั้งหนึ่ง อ่ะชมฝีมือพ่อตาหน่อยนะครับ ก็ค่อยเหนียวเหนียว โอ้โห <laughs> สะใจมากนะครับ ลึกมากนะครับ ก็พอดีแหละจะได้ เบิกดินข้างล่างมาด้วยนะเพราะว่าดิน อ่าข้างล่างนี้ไม่ไม่เคยไถมานี่หลายหลายปีนะเพราะว่าไม่เคยทำไร่ข้าวโพดเลยนะจะทำแต่นานะครับ ก็เอาดินข้างล่างมาตากสักหน่อยเนาะ นี่นะครับ โอ้ยม้วนดีมากนะครับ ไถก็ไม่มีเป๋สักนิดนะครับตั้งเวทอย่างอันนี้เลยนะ ถ้าเกิดว่าตั้งตรงเนี่ย ก็พอได้นะครับพอได้อะ แต่ว่าพี่สัน ชอบแบบนี้ไปแล้วนะครับ อยู่อยู่อยู่มัด <laughs> เดี๋ยวจัด ต้องยก control นะครับ โอ้ย โอ้ยเหนียวมาก <laughs> ไอ้ อยู่แล้ว อืม เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาไถใหม่นะครับ ถ้าจะรอให้มัน แห้งจริงๆก็ มันไม่ยอมแห้งนะครับ
ผ่านหรือเปล่า
ฮะ
ว่าช่วงไผ่ได้เลี้ยงผ่าน
เลี้ยง เลี้ยงอย่างนี้แหละ ครับ ต้องไถไว้นะถ้าไม่ไถมันก็ไม่แห้งนะครับ พอตากลัวว่ามัน กลัวโรตารี่มันจะตีไม่แตกนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับแตกแน่นอนแต่ว่าต้องไถซ้ำนะครับถ้า ถ้าเกิดว่าตีสภาพนี้ไม่ได้นะครับ อือหือ อัดให้เต็มที่เลย อันนี้คือว่าไม่ได้เอาลงโอ้มีรูหนู โอ้ย <laughs> อันนี้คือว่าไม่ได้เอาลงมิดนะครับเลี้ยงขึ้นเรื่อยๆนะครับ นี่มันก็ม้วนใบดีนะครับ อือหือ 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 ดับ <coughs> อย่างแรงเลย อันนี้พ่อตาใส่เกียร์หนึ่งนะครับ ถ้าผมไถข้างล่างผมก็จะไถกระต่ายสี่นะครับ อือหือ <coughs> โอ้ฝุ่น อ่ะโอเคนะผมก็ดูเอาไว้นะคนที่ว่าจะตัดสินใจซื้อ ผานห้าหรือว่าผานหกดีนะครับ ผานห้าก็เข้าอย่างที่เห็นผานหกก็ รู้สึกว่าราคาจะเพิ่มขึ้นไปอีกประมาณ ประมาณไม่ไม่กี่พันนะประมาณสองสามพันหรือไงประมาณนี้แหละ แต่ว่า ส่วนตัวพิสันชอบพันห้านะเพราะว่า ชอบลึกๆอืมแล้วก็เจอฟางเจอหญ้าอะไรมันก็อาจจะเข้าดีนะครับแต่ว่าอันนี้ดินเหนียวมันก็ คือว่ามันไม่ค่อยได้เจอดินเหนียวประมาณนั้นส่วนมากนาพิสันจะเป็นดินทรายซะมากกว่านะครับ โอเคเนาะพิสันชอบพันห้านะครับถ้าท่านใด กำลังลังเลจะเอาอะไรดีก็ ตัดสินใจได้นะครับจะเอาผาน หกมาก็ได้แล้วก็มาซื้อบัวต่างหากนะครับซื้อบัวก็ประมาณอันละหนึ่งพันนะครับ ประมาณนั้นนะครับก็ ตัดสินใจเอาเนาะ โอเคครับเดี๋ยววิดีโอชุดนี้จบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ